ว่าเป็นคลิปที่คนอยากรู้มากที่สุดนะคะ คือทุกคนน่ะยิงแอดนะคะ ลงโฆษณาเนี่ยนะ ก็อยากจะได้ต้นทุนข้อความที่ถูก ถูกไหม ก็คือแบบคำว่าต้นทุนข้อความนะ ทุกคนที่เคยยิงโฆษณาก็จะรู้อยู่แล้วนะคะ อย่างเช่น สมมติว่าเราลงโฆษณาไป100 บาท นะคะ มีคนทักเข้า100คน อันนี้ก็คือต้นทุนข้อความตกคนละบาทนะ อันนี้เรียกว่าต้นทุนข้อความนั่นเอง แต่ถ้าเราลงโฆษณาไป100 มีคนทัก10 คน มันก็คือต้นทุนข้อความ10 บาท ถูกไหม อ่ะ คราวนี้มาดูนะคะ จะให้ดูเคสนี้นะ ก็คือน้องมาปรึกษาเราตั้งแต่วันแรกนะคะ แล้วก็เราปรับให้น้องมาเรื่อยๆนะ ก็ใช้เวลาพอประมาณนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ ที่น้องต้นทุนเหลือ 1.04 เราทำอะไรบ้าง เราปรับเปลี่ยนยังไงให้น้องบ้างนะคะ อ่ะ มาดูกันนะ ปึ๊บ วันที่1นะคะ น้องทักเข้ามา วันที่ 29 เดือน 7นะคะ ก็คือเมื่อปลายเดือนที่ผ่านมานั่นเองนะคะ 29 กรกฎาคมนะ ก็คือน้องทักเข้ามา น้องส่งมาให้ดูแบบนี้นะคะ ส่งมาให้ดูแบบนี้ ปึ๊บ เขาบอกว่าเนี่ยเขาเปิดโฆษณาอยู่ ถ้าเท่าที่เห็นนะคะ ดูมันจะมี3ตัวใช่ไหม 3ตัวเนี่ย ตัวบนกับตัวกลางเปิดอยู่นะคะ เห็นไหมคำว่าใช้งานอยู่นะคะ แสดงว่าตอนนี้จากที่เราดูเราประเมินว่าน้องเปิดโฆษณาอยู่2ตัว โดยที่2ตัวเนี้ย น้องลงโฆษณาแบบการมีส่วนร่วมนะคะ การมีส่วนร่วมเนี่ยเป็นการลงโฆษณาที่เน้นทางยอดไลค์มากกว่า เน้นให้คนเห็นมียอดไลค์นะคะ แต่ว่ามันไม่ค่อยมีคนทักข้อความ ฉะนั้นน่ะหลายคนก็ลงโฆษณาแบบนี้แล้วถามว่าทำไมคนไม่ทัก ทำไมคนไม่ทัก มันเป็นการลงโฆษณาโดยที่ Facebook หวังผลกับการที่ให้มียอดไลค์เพิ่มขึ้นนะคะ คราวนี้เขาตกต้นทุน 0.52 0.36 เอาตรงๆไม่แพงนะคะ ค่อนข้างดีเลยถูกเลยแหละ แล้วก็แต่ว่าพอน้องส่งมาให้ดู เราก็บอกน้องว่าเขาถามเป็นยังไงบ้างคะ ต้องปรับแก้ตรงไหน เราก็เลยบอกว่ารอบหน้า อันนี้วันแรกเลยนะที่คุยกัน น้องทักเข้ามา 29 อ่ะ เรามาตอบ 30 แล้ว พอเขาทักมา 29 ดึกแล้วนะคะ เลยเที่ยงคืนมา วันที่ 30 เราบอกรอบหน้าให้ยิงแบบทักข้อความนะคะ ไม่เอาแบบมีส่วนร่วม และให้ยิงแค่โพสต์เดียว คำว่ายิงโพสต์เดียวก็คือจากที่น้องเขาแคปมาให้เนี่ย เราเห็นว่าเขายิงอยู่2โพสต์ เห็นป่ะรูปไม่เหมือนกัน แสดงว่าเขายิงอยู่2โพสต์ 2อัน โพสต์ละอันนะคะ เราก็เลยบอกว่าให้เลือกโพสต์ใดโพสต์หนึ่งที่ชอบที่คิดว่าน่าสนใจกว่า รูปสวยกว่า คำน่าสนใจกว่า แล้วก็ให้ยิงแค่โพสต์เดียว ฉะนั้นการปรับของเราในวันแรกนะคะ คือให้เปลี่ยนเป็นยิงแบบทักข้อความ แล้วก็แค่ยิงแค่โพสต์เดียวนะคะ ยิงโฆษณาตัวเดียว อ่ะ น้องเขาบอกโอเคค่ะ ผ่านไปวันที่2 ดูนะคะ ปึ๊บ เห็นตัวบนสุดไหมคะ ใช้งานอยู่ มีตัวเดียวนะ น้องยิงโฆษณาไป 100 บาท ตามที่เราบอกไปนะคะ 100 บาท คนทักเข้า 27 คน เห็นไหม คำว่าเริ่มการรับส่งข้อความการสนทนาก็คือคนทัก ลูกค้าทักมาซื้อ 27 คนนะคะ อันนี้เห็นไหม ต้นทุนตก 3 บาทกว่าๆ เห็นไหมคะ วันแรกเท่านั้นเองนะคะ แต่ว่าจะบอกอย่างนี้นะ แต่ละคนน่ะผลลัพธ์ออกมาเร็วช้าไม่เหมือนกัน ประเภทสินค้ามีผลนะคะ ราคาสินค้ามีผล การยิงโฆษณามากน้อย หมายถึงว่า ประสบการณ์ในการยิงโฆษณามีผล อย่างเช่นบัญชีโฆษณาที่น้องใช้ ถ้าเคยยิงมาบ่อยๆ ยิงมานานๆ ไม่มีการค้างเงินทำถูกต้องตลอดนะคะ มีผลนะคะ คราวนี้ออกมาวันแรกน่าพอใจมากต้นทุน 3 บาทกว่านะคะ น้องส่งมาให้ดู ตอนนี้มันยังไม่จบเลยด้วยซ้ำนะคะ แต่น้องส่งมาให้ดูก่อน คราวนี้เราก็บอกโอ้โหดีมากต้นทุน 3 บาทกว่าเห็นไหมไปต่อเลย ไม่ต้องแก้อะไร น้องถามปรับแก้ตรงไหน เราบอกไม่ต้องแก้อะไร ปล่อยให้จบ นะคะ ปล่อยให้จบก็คือให้มันครบเต็ม100ตามที่เราลงไว้นั่นเองนะ คราวนี้น้องก็บอกขอบคุณนะคะ เราถามว่าปิดได้กี่คน ได้ดูคลิปสอนปิดการขายไหม น้องบอกว่าทำตามค่ะดูแล้วค่ะ เราก็ถามว่าดีมาก เคยผลออกมาดีแบบนี้มาก่อนไหม เราก็ตื่นเต้นกับน้องนะ เพราะว่าเหลือ 3 บาทเอง วันแรกเท่านั้นเองนะคะ หนูยิงบ่อยค่ะ แต่น้องไม่เคยเจาะกลุ่ม สิ่งที่เราทำให้น้องนะ ก็คือ เจาะกลุ่มเป้าหมายให้นะคะ วิเคราะห์เพจทั้งหมดนะคะ แล้วก็ ให้เขาเปลี่ยนจากการยิงแบบมีส่วนร่วมเป็นการทักข้อความนะคะ แล้วก็ให้เขายิงโฆษณา101วันแรก แล้วก็ให้เขาเปิดหลังเที่ยงคืนนะคะ กำหนดให้น้องไปเที่ยงคืน 15 นาทีนะ คราวนี้ก็คือนี่เป็นเทคนิคที่หลายๆครั้งเราพูดไปแล้วนะคะ เราก็เคยให้หลายคนใช้แผนนี้เหมือนกัน อ่ะ คราวนี้ เราให้น้องลงโฆษณาเองนะ ไม่ได้ลงให้นะคะ ปึ๊บ เสร็จเรียบร้อยนะคะ พอวันถัดไปน้องบอกว่าพี่คะ วันแรกอาจจะบอกว่าพอจบแล้วมันใช้ครบเต็มร้อยเรียบร้อยสวยงาม มันก็ตกต้นทุน 3 บาทกว่าเนี่ยนะ คราวนี้พอถัดไปนะคะ น้องบอกว่าบัญชีโฆษณาที่หนูใช้เนี่ยมันมีปัญหาทำยังไงดี เราก็เลยบอกน้องว่าซื้อใหม่ง่ายสุดนะ เพราะว่าบางทีบัญชีโฆษณามีปัญหา การยื่นคำร้องหรือการรออนุมัติหรืออะไรต่างๆนานา บางทีมันรอนาน 7 วัน 14 วัน 30 วันอะไรเงี้ย มันรอนานเราก็ไม่อยากให้น้องรอ เพราะว่าเรายิงโฆษณาอยู่วันละ100ไม่ได้มากนะคะ แล้วผลลัพธ์น้องค่อนข้างดี เราก็เลยไม่อยากให้น้องรอนาน เราก็บอกให้ซื้อ แต่คราวนี้น้องบอกว่าหนูใช้อีกเฟซหนึ่งอยู่ใช้ได้ไหมคะ เราก็บอกใช้ได้ค่ะ ไม่มีปัญหา ถ้าหนูมีเฟซอื่นสำรองใช้ได้นะคะ คราวนี้มาดูกันว่าผลลัพธ์เป็นไง อันนี้วันถัดมาน้องเอาอีกเฟซอีกบัญชีหนึ่งไปลงแล้วนะคะ เอาอีกบัญชีหนึ่งไปลงนะ เห็นไหมอันนี้บัญชีเนี้ยเราบอกว่าให้น้องลง200 บาท เพราะว่าเขาบอกว่าบัญชีตัวนี้เขาเคยใช้งานอยู่ พอเขาเคยใช้งานอยู่เราก็เลยบอกว่าโอเคงั้นลง200คราวนี้พอลง200ปึ๊บ ผลลัพธ์ที่ออกมา ตอนเนี้ยที่น้องแคปมาเพิ่งใช้ไป100กว่าบาทเองเห็นปะ ใช้ไป100กว่าบาทนะคะ คนทักเข้า57ข้อความ ตกต้นทุน 1.76 เห็นไหม ยังวิ่งไปไม่จบเลยนะ คราวนี้ยังวิ่งไปไม่จบ เราก็บอกโห ดีมาก สวยงาม ต้นทุน 1.76 ดีมาก ปิดได้เยอะไหม น้องบอกปิดได้เยอะค่ะ แต่น้องเป็นคนคุยกับลูกค้าดีมาก แล้วทัศนคติดีมากนะคะ อย่างที่เราบอกกันไปในคลิปที่แล้วแล้ว ไม่มีเรื่องผีหรือไม่มีอะไรทั้งนั้นนะคะ คนทักเข้าไปเขาสนใจซื้อ เรามีหน้าที่ปิดการขาย คำว่าปิดการขายคือตอบให้สั้น ตอบให้ไว ตอบให้รู้เรื่องนะคะ แล้วก็ให้เขาโอนเงิน ให้เขาจัดการให้เรียบร้อยนะ เขาสั่งซื้อให้เรียบร้อย ทำให้ไวที่สุดนะคะ ไม่ต้องไปคุยยืดเยื้อนะ เราพูดกันไปหลายคลิปแล้ว คราวนี้น้องก็เลยถามว่าหนูสามารถจะยิงมากกว่า 200 ได้ไหม ก็เลยบอกให้ทำตามวิธีที่พี่สอนทั้งหมด เพราะว่าอย่างที่บอกอะวันนี้เราบอกให้เขาอะลง 200 แต่ว่ามันเพิ่งวิ่งไป100กว่าบาท มันยังไม่เสร็จเลย เขาส่งมาให้ดูก่อน คราวนี้เราก็เลยบอกว่าให้ทำตามวิธีที่เราสอนทั้งหมด แล้วเราก็บอกไปบอกว่าอันนี้คือเป็นแชทต่อนะ เพราะมันยาวนะคะ มันก็ตัดมาอีกรูปนึงนะ พี่อยากให้แช่งบเดิมย้ำอีกวัน หมายถึงพอวันเนี้ยน้องเขาใช้ครบไป200เสร็จแล้วอะอยากให้เขาย้ำ200อีกวัน แล้วถ้าอีกวันหนึ่งดีก็ค่อยไปคูณ2 คำว่าคูณ2ก็คือกลายเป็น400 เข้าใจไหม คราวนี้พอเสร็จแล้วปุ๊บ ก็ผ่านไปไม่ได้คุยกับน้อง ตอนแรกอะที่น้องทักมาวันที่29จำได้ไหม เสร็จแล้วก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บมาจน31ไม่ได้คุยกัน นี่เราส่งสติกเกอร์ไปทีหนึ่ง แต่ว่าน้องไม่ได้ตอบกลับมา พอวันที่1น้องมาบอกว่าตัวบัญชีโฆษณาจำได้ไหม ตอนแรกน้องใช้ตัวแรกลง แล้วมีปัญหา เปลี่ยนตัวใหม่ลง แต่ตัวใหม่ผลลัพธ์ดีกว่าด้วยซ้ำ คราวนี้น้องบอกว่าเนี่ยมันขึ้นนานแล้วว่าโฆษณามันไม่อนุมัติ ทำยังไงดี ก็เลยบอกว่าพรุ่งนี้ให้หนูเช็คอีกรอบหนึ่ง อ่ะ ผ่านไปอีกวันหนึ่ง น้องเขาบอกว่าหนูอะใช้เฟซตัวที่2ยิงแล้วมันขึ้นปฏิเสธไม่รู้เพราะอะไร หนูเลยกลับไปใช้เฟซตัวเก่าเพราะมันเข้าได้แล้ว ก็คือตัวเก่าตอนวันแรกจำได้ไหม ที่น้องเขาบอกว่าเขาใช้อยู่ที่ต้นทุน3บาทกว่า อ่ะ เอาเฟซตัวเก่ากลับมา ปึ๊บ น้องบอกใจเต้นตุบๆเลยค่ะ เขาทำโพสต์ใหม่นะ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเพิ่งใช้ไปบาทกว่าๆ แต่มันผ่านแล้ว มันขึ้นใช้งานแล้ว แต่เพิ่งใช้ไปบาทกว่า ฉะนั้นทุกคนเหมือนกัน พอเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆนะ หายใจลึกๆนะคะ คราวนี้พอเสร็จไปเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ น้องถามว่ามีส่วนไหมคะ พวกคอนเทนต์ ก็หมายถึงว่าคำโฆษณาที่เราโพสต์ลงไป รูปที่เราลง วิดีโอที่เราลง เราก็บอกมีส่วน ก็เลยทำคลิปให้น้อง เป็นคลิปที่เกี่ยวกับ คอนเทนต์ที่ดีต้องมีอะไรบ้าง รายละเอียดยังไง ข้อมูลอะไร ต้องใส่อะไร อ่ะ ส่งให้น้องไป ปุ๊บ ผ่านมาจนวันที่3 อันนี้นะ วันที่3สิงหาแล้วนะคะ 3สิงหาน้องส่งผลมาดู โอเค ใช้ไป 32 บาทเท่านั้นเอง เข้า 10 ข้อความนะคะ ตกต้นทุน 3 บาทกว่า เห็นไหม น้องถามว่าเป็นไงบ้างคะ เราก็เลยบอกว่าดีจ้า ดีมาก ก็ 3 บาทกว่า ทุกคนใฝ่ฝันกันแบบนี้แหละ โอเคค่ะ ทำตามที่พี่สอน อย่าคิดเอาเอง เดี๋ยวมีปัญหา ก็คือเราได้คุยโทรศัพท์กับน้องนะคะ ว่าแบบ เอ้ย ทำไมบัญชีโฆษณาโดนปิด ทำไมมันไม่อนุมัติ ทำไมมันอย่างงู้นอย่างงี้ คราวนี้เราเจอปัญหาอยู่อย่างหนึ่ง ก็คือตอนแรกวันแรกเราให้น้องลง 100 จำได้ไหม เสร็จพอวันที่2เราให้น้องลง 200 เสร็จแล้วเราย้ำไปแล้วว่าให้อีกวันหนึ่ง 200 อีกทีหนึ่ง แล้วดูก่อนว่ามันวิ่งเต็มไหม มันวิ่งดีไหม คำว่าวิ่งเต็มคือลงไป 200 บาท แล้วมันใช้ครบ 200 อ่ะ ไม่ใช่ว่าลงไป 200 แล้วมันใช้ไปแค่100 กว่าบาท อย่างเงี้ย คราวนี้น้องเขาก็สารภาพมา <laughs> เอาตรงๆเขาก็สารภาพมาว่า พี่คะ วันที่หนูไม่ได้คุยกับพี่ที่พี่ให้หนูลง 200 อ่ะ จริงๆอ่ะมันใช้ไปประมาณ 150 160 บาท มันใช้ไปแบบไม่ถึง 200 อ่ะ คราวนี้พอไม่ถึง200เสร็จปุ๊บน่าจะ160 170 180จำไม่ได้นะแต่มันใช้ไปไม่ถึง200คราวนี้โทรคุยกันเราก็เลยบอกว่าอ่ะแล้วพอวันนั้นใช้ไม่ถึง200แล้วทำยังไงวันต่อไปอะค่ะพี่หนูกดลง600เลยข้อความทักดีอะคนทักเยอะหนูอยากขายได้เยอะๆอะ เราก็เลยบอกว่าแม่ไม่ได้เราบอกไปแล้วให้ย้ำ200อีกวันแล้วถ้ามันดีอีกค่อยไป400เราคำนวณไว้ให้หมดแล้วนะคะแต่ว่าน้องอะเข้าใจทุกคนเป็นนะแล้วคนเป็นปัญหานี้บ่อยมากนะเหนื่อยนะ เวลาเราบอกให้ลงเท่านี้อยากจะลงเยอะอยากจะลงเกินทุกคนอยากอัดงบนะคะเพราะว่าทุกคนคิดว่าถ้าอัดงบเพิ่มขึ้นน่ะผลโฆษณาจะดีขึ้นเป็นไงพอน้องไปลง600กลายเป็นว่าบัญชีโฆษณามีปัญหาโดนปิดไป คราวนี้พอคุยกันก็เลยบอกว่าใจเย็นๆค่อยๆไปค่อยๆดูทีละวันการที่ให้ลงโฆษณาทีละวันเพราะเราจะดูผลทีละวันทีละวันทีละวันจำไว้นะโฆษณาเหมือนนักวิ่ง นะคะคำว่านักวิ่งก็คือวันแรกมันวิ่ง100ได้ มันวิ่งดีผลลัพธ์ออกมาดีวันที่2เราค่อยให้มันวิ่ง200ผลลัพธ์ดีออกมาดีอาจจะวันที่3ย้ำที่200ใหม่อีกทีซิเพื่อที่จะให้มันเข้าที่เข้าทาง จำได้ไหมเราบอกเหมือนนักวิ่งฉะนั้นสมมุติเราบอกให้คุณไปวิ่งวันแรกวิ่ง100เมตร คุณวิ่งได้ร่างกายสบายมากวันที่2คุณวิ่ง200วิ่งได้ร่างกายสบายมากวันที่3คุณอาจจะย้ำที่200ก่อนก็ได้เพื่อให้ร่างกายคุณเข้าที่แล้วพอมันดีอีกวันต่อไปคุณค่อยเพิ่ม อันนี้แนะนำนะถ้าคุณจะเพิ่มให้เต็มที่คุณเพิ่มได้2เท่า2เท่าก็คือจาก100เป็น200จาก200เป็น400จาก400เป็น800เหมือนให้คุณไปวิ่งอ่ะสมมุติวันแรกคุณวิ่งได้100เมตรวันที่2ก็200เมตรแล้วก็ค่อยขยับไป เต็มที่ให้คูณ2นะคะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าคุณขยับเยอะเกินไปคุณไปคูณ3เท่า4เท่าอ่ะมันไม่ไหวพอมันไม่ไหวบัญชีโฆษณาคุณก็จะมีปัญหานะคะคราวนี้พอไปเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ น้องส่งมาให้ดูต้นทุนเหลือ2บาทแล้วเห็นไหมเพิ่งใช้ไป78บาทเข้า35คนเกินคาดค่ะพรุ่งนี้พี่ให้หนูลงงบเท่าไหร่จะบอกว่าน้องคนนี้เราคุยกันทุกวันมีแค่ 2-3 วันนั้นที่ไม่ได้คุยกันแล้วน้องไปคิดเองเออเองแล้วเสร็จแล้วมีปัญหานะก็ดุกันทุกวันอย่าคิดเองส่งผลมาแล้วเดี๋ยวพี่จะบอกให้ว่าวันนี้ให้วิ่งเท่าไหร่ให้วิ่งเท่าไหร่สิ่งที่ให้ทำอย่างเงี้ยจะบอกว่าแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ บางคนมาปรึกษา พี่คะหนูยังลง100เหมือนเดิมอยู่เลยทำไมพี่ให้หนูลง100หลายวันเพราะเราเห็นแล้วว่าบัญชีโฆษณาคุณหรือว่าผลลัพธ์ที่มันออกมามันยังไม่ดีมันยังไม่เข้าที่เราถึงให้ย้ำจริงๆไม่ได้อยากจะให้ใครย้ำอยากให้ลงเยอะเพราะว่าอยากให้ยอดขายเยอะขึ้นใช่ไหมแต่ว่าแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะสินค้าแต่ละอย่างไม่เหมือนกันบัญชีโฆษณาแต่ละคนไม่เหมือนกันผลลัพธ์ออกมาไม่เหมือนกันฉะนั้นเราดูตามอาการนี่คือการรักษาตามอาการ แต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะคราวนี้พอเสร็จแล้วปุ๊บเราก็บอกว่าโอเค นักวิ่งเธออึดมาก ฟื้นคืนชีพแล้วอย่าทำร้ายมันอีกนะ ค่อยๆไป เราคุยโทรศัพท์กับน้อง เราบอกว่าการที่ไปทำร้ายมันก็คือ หนูไปปิดกลางคัน หนูไปจ่ายเงินช้า หนูไปเอาไปแชร์นั่นนู่นนี่โดยที่แบบไม่ได้ดูให้ดีก่อน หรือว่าเอาไปกดลิงก์อะไรมั่วๆ อย่างเงี้ย คืออย่าไปทำให้บัญชีโฆษณาตัวเนี้ยมันจะสุ่มเสี่ยงที่จะมีปัญหา อ่ะ ไปไวนะ อ่ะ คราวนี้ไปเสร็จปุ๊บ น้องส่งมาให้ดู เธอดู ใช้ไป100 เห็นไหม น้องกลับมาลง100ใหม่นะ แล้วก็ต้นทุนเหลือ 1.92 เห็นไหมคะ ฉะนั้นน่ะ การลงโฆษณานะ อย่าคิดว่างบน้อยแล้วมันจะไม่ได้ผลนะคะ มันอยู่ที่เราประเมินนักวิ่งของเรานั่นเองนะ ว่ามันวิ่งไหวแค่ไหน ปึ๊บ วันต่อไปน้องยังลง100อยู่นะคะ ต้นทุนถูกลงอีกแล้วเห็นไหม คุณฟังนะ เหมือนคุณเป็นนักวิ่งอะ วันแรกถ้าคุณวิ่ง100เมตรได้ วันที่2คุณวิ่ง100เมตรอีก ร่างกายคุณน่ะมันจะแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ แล้วมันก็จะเหนื่อยน้อยลง เข้าใจไหม เราเปรียบเทียบอย่างนี้ง่ายที่สุดนะคะ พรุ่งนี้ให้หนูงบเท่าไหร่ อ่ะ น้องมาถามทุกวันเห็นไหม คราวนี้วันนี้เขาส่ง เขาเรียกว่าอะไรอะ เงินเข้าธนาคารมาให้ดู เขาอัดเป็นคลิปมาให้ดู พี่คะดูลูกค้าซื้อของหนู ปับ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  เราก็บอกว่าดีใจด้วยนะ ทำตามที่บอกทุกขั้นตอนเลยนะ หนูต้องสู้นะ นี่ดูผลวันต่อมา เธอดู นี่น้องขยับมา200แล้วเห็นไหม โฆษณาเขาวิ่งดีมากนะ ดูยังไงว่ามันวิ่งดี มันวิ่งเต็มร้อย เต็มร้อยเลยเห็นปะ ดู2ตัวล่างนะคะ นี่มี3ตัวใช่ไหม แต่ว่าที่เปิดอยู่คือตัวบนตัวเดียวนะ เพราะ2อันล่างมันจบไปแล้ว ย้ำกันทุกครั้งให้ยิงโฆษณาแค่โพสต์เดียวอันเดียวนะคะ คราวนี้ตัวล่างเนี่ย เห็นปะ มันใช้ไป100เต็ม ต้นทุน 1.92 อันนี้ก็ใช้100เต็ม เหลือ 1.28 เห็นไหมคะ คราวนี้พอเราเห็นร่างกายเขาดีมาก ไหว วันต่อไปเราให้เขาลง200 เห็นไหม มันยังใช้งานอยู่ มันยังเสร็จ ยังไม่เสร็จอะนะ 1.199.86 บาท 86 เหลือ 1.72 บาทนะคะ คราวนี้ข้อความมันก็มากขึ้นสิ เพราะว่าจากเราเคยลง100 ใช่ไหม เราขยับมาลง200 เห็นปะ ก็เข้ามาตั้ง100กว่าข้อความวันนี้ตอบกันสนุกสนานเลย นี่วันที่5สิงหาแล้วนะคะ น้องทักเรามาตั้งแต่ 29 จำได้ไหม 29 กรกฎาคม 29 30 31 1 2 3 4 5 นี่คือวันที่8ที่น้องทำตามเรานะ อ่ะ คราวนี้เถิบมาอีกดู ผลลัพธ์ดีมาก เห็นไหม จำได้ไหมเมื่อกี้มันใช้100เต็ม 100เต็ม วันเนี้ยพอจบแล้ว อันนี้จบแล้ว เห็นไหม เสร็จสมบูรณ์แล้ว ใช้200เต็ม ถ้าบัญชีโฆษณาของใครวิ่งดีนะ มันจะใช้ได้ตามงบที่เราลงเลย คุณลง100 มันใช้ครบ100 คุณลง200 มันใช้ครบ200 ถ้าของใครวิ่งไม่ดีนะ คุณลง100 ใช้ไปแค่50บาท 60บาท มันวิ่งไม่เต็ม มันวิ่งไม่เต็มเพราะอะไร เพราะบัญชีโฆษณาคุณน่ะ มันยังไม่แข็งแรงนะคะ เราพูดกันไปหลายคลิปแล้วนะ อันนี้วันต่อไปเราบอกให้น้องย้ำ200อยู่ที่เดิมนะคะ เนี่ยย้ำ200ที่เดิมก็ยัง 1.73 ดีอยู่เข้า100กว่าข้อความ พี่บอกว่าถ้ามันจบ200สวยงาม หนูค่อยเพิ่มเป็น400นะ รับทราบค่ะ นี่วันที่7แล้วนะคะ วันที่7วันนี้เขาไปแล้ว เขาจะไป400แล้วนะคะ ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ดีอยู่เห็นไหม เพราะว่าบางทีตอนน้องแคปมา เราให้น้องลงโฆษณาตอนเที่ยงคืน15นะคะ ฉะนั้นน่ะเขาใช้เวลา1วัน 1วัน 1วัน มันก็จะหมดทุกเที่ยงคืน15ถูกปะ บางทีเขาส่งมาก่อนที่มันจะหมด เพราะอะไร เพราะเขากลัวเราดึก เพราะว่าถ้าเขาส่งตอนเที่ยงคืน15เดี๋ยวเรานอนไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยแบบส่งมาก่อนนะคะ อันนี้ก็ส่งมาให้ดู ปังแบบฉุดไม่อยู่เลยค่ะ ดีมากนะคะ คราวนี้พอวันนี้อาการเป็นยังไง ไหนดูซิ บอกหมอซิ วันนี้จริงๆเขาจะลง400เห็นปะ มันวิ่งไป244แล้วน้องบอกว่าเหมือนมันนิ่งไป เงียบไป ทั้งๆที่แบบตอนแรกลูกค้าทักๆอยู่แล้วมันก็เงียบไปนะคะ น้องก็เลยบอกเหมือนงบจะวิ่งไม่สุด พรุ่งนี้ให้หนูทำยังไง ก็เลยบอกว่าถ้าตอนที่มันจบอะ ไม่รู้ว่ามันวิ่งได้เท่าไหร่ ตอนนี้ที่เราเห็นนะมันคือ 244.68 ถูกไหมตรงนี้นะ 244.68 เราก็เลยบอกว่าถ้าตอนจบวิ่งได้แค่ประมาณ250อ่ะ พรุ่งนี้กลับไปวิ่ง200ใหม่ คุณฟังย้ำกันทุกครั้ง มันเหมือนนักวิ่ง ถ้ามันวิ่งไม่ไหว วันต่อไปคุณควรลดงบลง หลายคนคิดสวน คิดสวนคืออะไร พอมันวิ่งไม่ไหว คุณไปเพิ่มงบมันอีก มันจะไหวได้ยังไง เข้าใจไหม มันเหมือนนักวิ่งเนี่ยเห็นไหม ตอนนี้เพิ่มไปอาจจะเกินกำลังระหว่างนี้ไปไล่เก็บลูกค้าทีละคนนะ คนไหนยังไม่ได้โอน คนไหนยังไม่ได้ซื้อหนูไปเก็บนะคะ เถิบมา แต่ว่ามันก็ยังวิ่งไปถึง400เต็มนะ สวยไหม วิ่งไป400เต็ม คราวนี้วันนี้เขาส่งผลมาดู ครูคะดูต้นทุนหนู วันนี้หนูลงงบ200 เห็นไหม เพราะว่าเราบอกว่าอะไร เราบอกเมื่อวานอาการอะที่มันวิ่ง400อะ โอเค มันอาจจะวิ่งรอดแหละ มันครบ400แต่ว่ามันดูเหมือนต้นทุนแพงขึ้นไหม ตอนแรกอะ200อะต้นทุน 1.54 เห็นปะ แต่พอเรามาลง400 ต้นทุนมันแพงขึ้น แสดงว่านักวิ่งคนนี้มันเหมือนจะเหนื่อยๆแล้ว มันเหมือนอาการไม่ค่อยดีแล้ว เราก็เลยบอกวันต่อไปอะให้เขากลับไปลง200 เข้าใจกันไหมคะ ว่ามันเหมือนนักวิ่ง เปรียบเทียบง่ายมากนะคะ พอเรากลับให้เขาไปลง200 ต้นทุนเขาเหลือ1บาทกว่า เห็นป่ะ 1.11 ดีมากๆนะคะ เหมือนสมมติเราบอกให้คุณวิ่ง100เมตรอะ คุณวิ่งไหวเราให้ไป200เมตร คุณวิ่งไหวอีกเราให้ไป400เมตร ถ้าดูไอ้400เมตร คุณวิ่งไม่ไหว เราให้กลับมา100เมตรเหมือนเดิม อย่างเงี้ย เหมือนร่างกายคุณนั่นแหละ เหมือนเวลาคุณไปวิ่งนั่นแหละนะคะ เราก็ต้องดูตามอาการแต่ละวันแต่ละวันไป นี่ทำแค่ตามที่พี่บอกเหรอ หรือว่าหนูทำวิธีอื่นด้วย บางทีเราไม่รู้ว่าน้องอาจจะไปฟังครูคนอื่นโค้ชคนอื่นมา เราอยากรู้ว่าทำตามแค่วิธีของเราหรือเปล่า น้องบอกหนูโปรโมทเหมือนปกติเหมือนทุกวันค่ะ ลงงบตามที่ครูบอกเลยค่ะ อ่ะ ดึกๆหนูส่งถามอีกทีนะคะ พรุ่งนี้ให้หนูยิงเท่าไหร่ อ่ะ ปึ๊บ แคปทั้งหมดให้พี่หน่อยตั้งแต่วันแรกพี่จะดูอัตราการวิ่ง ก็คือเราอยากดูว่าตั้งแต่วันแรกมาผลมันออกมาเป็นไงบ้าง เห็นไหมมันวิ่งสวยมากนะ เนี่ย100เต็ม 200เต็ม 400เต็ม เห็นไหมคะ แต่อันนี้ที่เขาแคปมาเนี่ยมันยังไม่จบ ปึ๊บ ดู ตัวเดิมที่น้องให้กลับไปวิ่ง 200 เห็นไหม ต้นทุนเหลือ 0.99 แล้วนะ น้องเขาก็ส่งรายงานเราตลอดนะคะ พรุ่งนี้ 200 เหมือนเดิมใช่ไหมคะ หนูรู้สึกว่างบไม่ค่อยวิ่ง ใช่ มันอาจจะเหนื่อยมาหลายวันแล้ว แต่ต้นทุนคือดีนะ ถูกนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือวันที่น้องเขาถามเนี่ย มันเป็นโปร 8/8 นะคะ เราก็บอกว่าคนก็ไปซื้อ Shopee Lazada กันเยอะ นี่คือข้อความเข้าขนาดนี้คือดีแล้วนะคะ อย่าไปนอย นี่บอกว่าเข้าใจไหม อย่าไปนอย ไม่นอยค่ะ วันนี้หนูก็ได้เยอะค่ะ ก็เลยบอกว่ากำลังใจสำคัญที่สุดเลยนะ คราวนี้เธอไป วันนี้ค่ะ เธอดูผลเขา 1.04 นะคะ 1.04 นี่เมื่อวานใช้ไป 200 ครบ เห็นไหม บัญชีโฆษณาน้องคนนี้วิ่งดีมาก มันวิ่งแล้วมันเต็ม เต็ม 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 ฉะนั้นเราให้ลงงบเต็มนะ ไม่ลงติดเศษนะคะ แล้วดูว่ามันวิ่งเต็มไหม พอมันวิ่งเต็มเนี่ย อันนี้วันก่อนเขา 1.16 เอง วันนี้น้องเขาก็ย้ำอีกนะคะ เหลือ 1.04 ก็เลยบอกว่าถ้าวันนี้ยังวิ่งได้เต็ม 200 ได้อีก แล้วต้นทุนดี พรุ่งนี้เอา 400 ได้เลย อ่ะ ย้ำ หนูทำวิธีอะไรนอกเหนือจากที่พี่สอนไหม หนูทำเหมือนเดิมเป๊ะเลยค่ะ หนูเข้าโปรโมทแล้วหนูกดเลยตามที่พี่บอกนะคะ นี่ อันนี้ก็มันก็ใช้กำลังจะหมดแล้ว ไป 194 บาทแล้ว มันยังไม่เสร็จนะ มันใช้งานอยู่นะคะ ต้นทุน 1.19 ก็ยังถือว่าดีมากๆอยู่นะคะ ดีมากๆอยู่ พรุ่งนี้ให้หนูลงงบเท่าไหร่ บอก 400 โลด พออีกวันหนึ่งมา หนูว่าพรุ่งนี้หนูต้องกลับ 200 เหมือนเดิม พอไอ้วันที่ให้ขยับไป 400 เหมือนจะวิ่งไม่ไหวอีกแล้ว ฉะนั้นน่ะ ก็เราต้องดูตามอาการนักวิ่งของเราด้วยนะคะ ว่ามันเป็นไงบ้าง สุดท้าย น้องกลับมา วันนี้พี่คะหนูกลับไปลง 200 แต่มันเหมือนมันแพงหรือเปล่า 7 บาท เราก็เลยบอกว่ามันเพิ่งใช้ไป 44 บาท ให้เวลามันหน่อยนะจ๊ะ ห้ามปิด ปล่อยมันวิ่งจนจบ ตั้งแต่เช้านะพี่เพิ่งเข้าแค่นี้ ดูแค่ตอนมันถึงเส้นชัยอย่าตื่นเต้นเข้าใจไหม บางทีโฆษณามันวิ่งเร็วตอนต้นแต่มันไปแผ่วปลาย บางทีตอนต้นมันช้าแต่มันไปเร่งปลายนะคะ ฉะนั้นน่ะปล่อยมันวิ่งจนเข้าเส้นชัยจนจบ เราถึงให้ลงทีละวันทีละวันทีละวันทุกอย่างมีเหตุมีผลนะ มันกำลังวิ่งระยะทางไกลขึ้นใจเย็นกับมันหน่อยห้ามปิดเด็ดขาด รับทราบค่ะ สุดท้ายน้องคนนี้นะฟังเราตลอด จบตรงนี้ที่ต้นทุนข้อความ 1.04 นะคะ แล้วก็ตอนนี้น้องยังทำไม่เสร็จเรียบร้อยนะ ในขณะที่อัดคลิปอยู่นะคะ ก็ต้องรอดูผลแล้วก็จะมาแจ้งผลกันเรื่อยๆนะ เราเอาเคสนี้เป็น case study ได้นะ แล้วก็จะบอกว่ามีอีกหลายเคสนะคะ ที่ต้นทุนถูกเหมือนกันนะคะ 2 บาท 3 บาทมีอีกหลายคนมากนะคะ แต่ว่าบางคนอาจจะไม่สะดวกให้มาเป็นตัวอย่างนะ แต่น้องคนนี้เราขออนุญาตกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ยังไงอะคลิปนี้เอามาให้ดูเพื่ออยากให้ทุกคนสู้ๆสู้ๆสู้ๆนะ แล้วก็น้องคนนี้อดทนมาเหมือนกันนะคะ เขาปรึกษาเราตั้งแต่วันที่ 29 กรกฎาคมนะ จนวันนี้ ผ่านมาวันที่ 10 กว่าเดือน 8 แล้ว ก็คือ ผ่านมา 10 กว่าวันแล้วนะคะ 10 กว่าวันที่น้องสู้มา แล้วก็ฟังเราตลอด ไม่วอกไม่แวกเลยนะคะ ฉะนั้นฝากด้วยนะคะสำหรับใครหลายๆคนนะ แล้วก็อย่างที่บอกนะคะ คลิปสอนน่ะเราอาจจะทำได้กลางๆ คลิปสอนที่ลงไปหน้ากลุ่มนะคะทำได้กลางๆ แต่ถ้าสมมติให้ประเมินเป็นส่วนตัวเนี่ย เราจะทำได้ละเอียดมากขึ้นนะ เพราะเราดูผลของแต่ละคนแล้วเราประเมินตามบุคคลนะคะ ฉะนั้นอันนี้ฝากไว้ด้วย สิ่งสำคัญสำหรับวันนี้ที่จะมาพูดถึงก็คือ แต่ละคนผลลัพธ์ออกมาไม่เหมือนกัน ใจเย็นสู้แล้วก็เชื่อมั่นนะ